สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้กะมาพ้อกันดึกแน่เนาะครับ เพราะว่าตอนนี้มีข่าวด่วนเข้ามาเนาะครับพี่น้อง ก็คือหมายถึงว่าผมอัปเดตข่าวนะครับ เป็นข่าวด่วนสู่ฟังเนาะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ หามน้องชอปเปอร์ส่งโรงพยาบาล หลังวูบและล้มลงพื้น FC แห่ส่งกำลังใจเนาะครับ ก็คือว่าแบบนี้เนาะครับพี่น้อง สดๆ ร้อนๆ เลยนะครับ ทางค่ายโตเกียวมิวสิคนะครับ ก็คือได้ออกมาโพสต์นะครับ โพสต์ว่า เข้าโรงพยาบาลด่วน ขออภัย วันนี้น้องไม่สามารถทำการแสดงได้นะครับ แฮชแท็กน้องชอปเปอร์โตเกียวมิวสิคนะครับ แล้วก็เป็นรูปนะครับพี่น้อง ทางน้องชอปเปอร์นะครับ ก็คือนอนนะครับ น่าสิเป็นเทิงรถพยาบาลนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าน้องคอปเตอร์นะครับ ก็คือบ่สบายพี่น้องนะครับ แล้วก็ทางค่ายนะครับ ทางค่ายโตเกียวมิวสิคก็ได้มีการออกมาโพสต์ต่อนะครับ เป็นคลิปนะครับที่ทางรถนะครับของทางโรงพยาบาลนะครับ มารับน้องชอปเปอร์นะครับ แล้วก็โพสต์ว่า ส่งกำลังใจให้น้องชอปเปอร์นะครับ แล้วในคอมเมนต์นะครับพี่น้อง ทางค่ายโตเกียวมิวสิคก็ได้คอมเมนต์นะครับว่านะครับ คอมเมนต์แบบนี้ครับ มีอาการวูบและอาเจียนและล้มลงพื้น แล้วก็ตอนนี้อยู่กับหมอแล้วนะครับ หายห่วงนะคะ ใจเย็นๆ นะคะ ตอนนี้ทางค่ายได้มีคนติดตามและอัปเดตอาการน้องดีขึ้นพอประมาณแล้วค่ะนะครับ ก็คือเว้าง่ายๆ ตอนนี้นะครับ ทางน้องชอปเปอร์นะครับ ก็คืออยู่ในความดูแลของทางพยาบาลและแพทย์แล้วนะครับ อาการเบื้องต้นก็คือว่าหายห่วงนะครับ ก็คือดีขึ้นแล้วประมาณนี้พี่น้อง เพราะว่า FC นะครับ หลายๆ คนนะครับก็เป็นห่วงนะครับ ก็อยากรู้ว่าอาการน้องเป็นจั่งใดแล้ว เพราะว่ารถโรงพยาบาลเนี่ยก็คือมารับเลยนะครับพี่น้อง น้องนะครับก็คือมีอาการวูบนะครับ แล้วก็มีอาการอาเจียนนะครับพี่น้อง แล้วก็ล้มลงพื้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมเอามาอัปเดตนะครับ ข่าวสารเบื้องต้นก่อนเด้อพี่น้องนะครับ ถ้าหากว่าหลังจากนี้นะครับ ทางค่ายโตเกียวนะครับ มีการอัปเดตอาการจั่งใดแน่กะ เดี๋ยวสิเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับผม นอกเหนืออื่นใดกะขอส่งกำลังใจนะครับ ให้ทางน้องชอปเปอร์นะครับ ก็คือหายป่วยไวๆ นะครับพี่น้องนะครับ กะเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆ ไปเด้อพี่น้องนะครับ มื้อนี้เอาข่าวสารนะครับ เป็นข่าวด่วนมาอัปเดตให้ฟังนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ